เย้ เพียงแค่จุดควันบุหรี่ ควันมันก็ล่องลอยไป เรื่องราวที่ทำให้ปวดกบาลนะ ฉันเพียงแค่เขี่ยมันทิ้งไป ฉันอัมโนแคป ค่ำคืนแห่งราตรีกาล ดอกไม้ถ้ามัน ได้น้ำมันย่อมผลิบาน ฉันไม่มีอะไรที่จะเฟกแล้วระดับตำนาน ไม่มีอะไร ที่ทำให้ใจฉัน เพียงแค่ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมามีแค่เสียงใจนั่นคือความจริงโอที่รักเธอจะฟังใครเธอจะไปฟังมันมันไม่มีค่าให้เธอได้ช้ำใจค่ำคืนนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปบรรยากาศที่จึงซับไทยความรู้สึกไม่ยอมให้ใครเข้ามาขับในฉบับไทย นั่นแหละโอที่รักต่อให้ค่ำคืนนี้มันจะมืดมิดมันจะมีแค่ความทรงจำและวันที่เราได้พบเจอกันอย่างเทพนิมิตดังเทพพิชิตนั่นแหละไม่มีสิ่งใดจะเข้ามาแปะเบาะเหมือนกับปอบแปะนั่นความจริงไม่ได้เมาเพียงแค่พูดให้เธอได้พูดได้เธอได้เดานั่นคือความจริงไอ้คำว่ารักฉันจะแบ่งขาดนั่นแหละความจริงเหมือนกับคาดไฟนั่นแหละคือความจริงกูยังเติมไฟนั่นแหละพูดมากรามกูมันพ่นไฟไอ้วิเดย์อภิวานมีคำหยาบเข้าประกับยิงไปพวกกบฏจบซะไอ้ฮานั่นแหละไม่ว่าจะเป็นใครมึงต้องทำตัวให้มันดีแล้วกูไม่ฟังใคร โอ้ โอ้ ใช่ไหม บางทีแม่งก็สงสารนะเว้ย ใจตัวเองไอ้เหี้ย แล้วกูไม่อยากจะฟังใครไอ้เหี้ยที่พูดดีต่อหน้าและแม่งลับหลังทำให้ช้ำใจมึงเกิดมาเป็นคนมึงจะทำตัวเหมือนกับหนอนในบ่อนไส้นั่นคือความจริงรามกูมันชัดเจนมึงจะให้กูไปขัดใครนั่นแหละบนโลกความจริงกูคงกับบาลมึงไม่ต่างเหี้ยอะไรจากยันกันภัยฮาไดกินมาฝักตอนก็กินเหนียวไก่แล้วมันทำให้กูได้รู้ว่าลงไปถึงลำไส้นั่นแหละก็จะกินก็จะฟิตก็จะลินในขณะที่ท้องฟ้าจะจลัดเหมือนกับอาลาดินมึงยังไม่ได้บิน มึงฟิตวายแต่มึงบิ๊กจริงเหรอเชี่ยพวกมึงมันไม่ได้บิ๊กคิง จะทำตัวมึงกับปิงสิ ฮะนั่นคือความเป็นจริงที่กูต้องทำและกูต้องสร้างไม่ใช่เวลาพามพวกกบาลต่ำควรจะหลบพวกกบฏมึงส่องหน้าตัวเองผ่านแม่งลูกกระจก เรื่องราวที่ผ่านมาแล้วมึงจะบอกตัวเองว่าไอ้เหี้ยมึงผ่านเหี้ยอะไรมาทั้งหมดแล้วมึงก็สารบาปมาซะไอ้เหี้ยว่าพวกมึงแม่งคือคนบาปทั้งหมด นั่นแหละว่าความเป็นจริงไม่มีสิ่งใดที่มึงจะเอื้อในอาทรรามกูมันกาบก่อนก็ที่กูไม่จะหลับจะนอนปากกูไล่รามยิ่งกว่าไล่ก่อนยิ่งกว่าที่พวกมึงจับจ่ายเงินในธนบัตรกี่กะลัดที่มันลบไปกูบอกว่าชาตินี้กูจะไม่ยอมแพ้สัตว์ตนใดทั้งนั้นฮะสวรรค์ให้กูต้องเกิดมาสรรสร้างพวกมึงข้ามความคุยอะไรอยากจะขัดกูชีวิตมึงดับขันไอสัตว์พวกกบฏมึงอยากจะจบไหมแค่กูคนเดียวกูก็เลียวฟักพวกมึงงงแตกอยู่ในเลี้ยวลัดรามกูมันปกปักแล้วก็คำพูดกูมันแพงยิ่งกว่าที่พวกมึงจับจ่ายธนบัตรไอ้สัตว์ Yeah no cap in night <laughs> which gonna be love yeah no cap ความมหัศจรรย์กูยังมีอีกเยอะเฮียอย่าเลอะเทอะไอ้สัตว์ พองตาย